ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง3D Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
หนึ่งสองสาม โอเคหนูขอภาพนิ่งรูปนี้ด้วยนะคะ ทุกคนยิ้มได้เลยค่ะ
ถ้าไม่มีเขาเนี่ย เราจะคอแห้ง
และนี่ คือความปังของนางเอกนะคะ กู้ภัยหัวใจสู้ เอาซี่นางเอกฉัน เอาซี่เอาซี่เออเออเอาซี่ มันปังว่า
ทำไมคะ
พรุ่งนี้นะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับ ภายในบ่ายโมงก็คือจะสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ก็คือว่า สิ้นสุดก็ซื้อตอนเนี้ยสามารถซื้อได้จนถึงวันพรุ่งนี้ไม่เกินบ่ายโมงนะครับ เราจะปิดกิจกรรม แต่ก็คือยังสามารถซื้อเสื้อได้อยู่นะครับ แต่แค่ว่า คนที่เราซื้อภายในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงเนี่ยก็คือยังมีสิทธิ์ที่จะสามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้ใช่ ก็พรุ่งนี้นะครับวันสุดท้ายยังสั่งได้นะครับนี่
ค่ะ
ของยังมีอยู่ของยังมีอยู่
ขอให้ทุกคนเป็นผู้โชคดีค่ะ แล้วก็เราก็จะมาไลฟ์กันวันที่ 29
ใช่แล้วเดี๋ยววันที่ 29 เจอกันนะครับ
บอกเลยว่าพี่ตงอ่ะเขามีอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย บอกไม่ได้ว่าอะไร
นะครับสำหรับกาแฟวันนี้โอ้โห
มาคิวแรกเขาก็เลี้ยงพวกเราแล้ว
โอ้โห ขอบคุณนะครับคุณเจ
สวยแล้วก็ใจบุญด้วย
คือเราไป
โอ้โห สวยและรวยมาก โอ้โห ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณดีมครับ น่ารักมากครับ
มีเพื่อนอยู่ซินไนท์ด้วยนะครับ
ยาวๆไปครับสองคน อยู่กันสุดท้าย
คนอื่นหนีกลับหมดแล้ว ว่างหมดแล้วโต๊ะเหลืออยู่สองคนงงใจ
ขอเพลงหนึ่ง
ครับ
โอ้ ผู้บ่าวหล่อแล้วเนาะ